ครับ
สมเด็จกะเหรี่ยง
เพื่อนๆอาจจะ เคยเห็นแต่หลวงพ่อวงสร้างเสือนะครับ นี่ครับ พระสมเด็จก็มีนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับรีบมานะครับหนึ่งพันนี่นะครับหนึ่งพัน เป็นสมเด็จ ปลุกเสกหลวงพ่อวงนะครับ นี่ก็เป็น ลาหูกลาตาเดียวสองพัน สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษก จากทางวัดที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดปริวาสนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ ก็คืองานประจำปีของทางวัดปริวาสนะครับ แจ้งข่าวให้ลูกศิษย์ลูกหา ของพระราชพัฒนากรหรือหลวงพ่อสมชายนะครับ ว่าทางวัดก็จะจัดงานประจำปีนะครับ คือเดือนหน้านะครับ เพื่อนๆ เดือนกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ วัดปริวาสนะครับ ครบรอบหนึ่งร้อยสองปีนะครับ ใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อสมชายหรือว่าหลวง พ่อวงนะครับ ก็มาเที่ยวงานกันได้นะครับ แล้วก็จะมีการ แจกวัตถุมงคล แล้วก็มีวัตถุมงคลใหม่ๆออกมานะครับ มาเที่ยวงานมาเช่าวัตถุมงคลกันได้นะครับ มาร่วมทำบุญ ก็จะมีมหรสพชมฟรีตลอดงาน มีดนตรี มีตลก มีมายากลนะครับ มีถวายสังฆทาน เติมน้ำมันสะเดาะเคราะห์ แก้เคล็ดปีชง นมัสการพระแม่กวนอิม ตักบาตรพระประจำวันเกิดนะครับ ตักบาตรข้าวสาร ทอดผ้าป่านางฟ้านะครับ วันนี้ก็เลยมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ ที่วัดปริวาสนะครับ อยู่พระรามที่สามซอยสามสิบนะครับสำหรับ วัดปริวาสมากันได้นะครับ รถเมล์ ก็ผ่านหลายสายนะครับ วันนี้ไหนๆก็ได้มาแล้วก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมวัตถุมงคลภายในวัดด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งกลับมาจากยโสธรนะครับเพื่อนๆเหนื่อยหน่อยวันนี้เสียงหอบเลยนะครับ ก็ได้ยินข่าวทางวัดก็รีบมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ ตามผมไปนะครับ วันนี้ผมมาตรงกับวันอาทิตย์นะครับก็ คนก็คึกคักเหมือนเดิมนะครับสำหรับวัดปริวาสนะครับ นี่ครับใครจะร่วมสร้างเจดีย์นะครับก็ ร่วมสร้างเจดีย์หนึ่งร้อยบาทก็รับเสือหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็ลมแรงหน่อยนะครับ คนมาทำบุญเยอะเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลด้วยกันนะครับ พี่ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
พอดีมาแจ้งข่าวเรื่องงานประจำปีของทางวัดปริวาสนะครับ
ครับ
ครับ
มีวันที่สามสี่ห้ากุมภา
สามสี่ห้ากุมภานะครับ เพื่อนๆที่ชม ชมคลิปวันนี้ก็มาร่วมงานกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับมาร่วมงานได้นะครับ จะมีพุทธาภิเษกด้วยไหมครับหรือว่า
มีครับ
อ๋อมีพุทธาภิเษกด้วยใช่ไหมครับ
แต่ มีก่อนพิธีก็จะมีออกวัตถุมงคลวันเกิดของหลวงพ่อ
อ๋อ
สิบเจ็ดมกราปี
สิบเจ็ดมกรา
ปีหกหกนะครับ
ครับ
ท่านอายุครบเจ็ดสิบปี ก็จะมีออกวัตถุมงคลตอนนี้เหลือเนื้อเดียวครับ เสือเนื้อเขามหิงสา
เหลือเนื้อเดียว นี่ใช่ไหมครับนี่ออกใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยขอชมด้วยนะครับ นี่ครับ
เสือเนื้อเขามหิงสา
นี้บูชาเท่าไหร่ครับ
บูชาสามร้อยบาท
บูชาสามร้อยนะครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรพี่เขาให้ติดไอ
ครับ
อยากเช่าบูชาก็ติดต่อมาได้เนื้ออื่นหมดแล้วนะเพื่อนๆ
เนื้ออื่นหมดแล้วเนื้อ เนื้อเขาควายเผือก
อืม
เหลือเนื้อเขาควายดำ
นี่ นี่เนื้อเขาควายดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับจำนวนสร้างแค่พันสี่ร้อยตัวเองครับ
อืม พันสี่ร้อยตัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ
ไม่เยอะ จับได้ครับลองดู
อ๋อไม่หนักนะครับเบาเป็นเขาใช่ไหมครับ
ครับเป็นเขาฝังตาพลอยแดง
อื มนี่สามร้อยใช่ไหมครับเนี่ย
สามร้อยครับมีหลวงพ่อจานก้นไว้ให้ครับ
ครับ อ๋อ
ท่าน ท่านเมตตาจานก้นเหลือไว้ให้แล้วก็มีรันหมายเลขอยู่สันหลัง
อืม ครับ พอดีวันนี้ เอฟ ซี ผมเขาอยากรู้งานประจำปีนะครับก็เลยมาถ่ายทอดให้
ครับ มีวันที่สามสี่ห้ากุมภา
ชมนะครับ สามสี่ห้านะครับกุมภามาร่วมงานกันได้
ครับจะมีมีวัตถุมงคลที่ระลึกให้ที่ที่ที่ณวันงานนะครับ
อืม ครับผม นี่ก็เป็น พระบูชาพระพุทธสุโขทัยนะครับเก้า เก้านิ้วเลยเนี่ย
เก้าจุดเก้า
อ๋อเก้าจุดเก้า เนื้อผงเกสรนะครับพศอ๋อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับบูชา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
หลวงพ่อเมตตาปิดเกศทองไว้ให้ครับ
อ๋อ แล้วก็มีพระศิวรีนี่สร้างน้อยนะครับสร้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับบูชา สองหมื่นนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นหลวงพ่อสมชายนะครับก็ยังมี ยังยังเหลือเยอะไหมเฮียเนี่ย
ไหนครับไม่เยอะครับ
ไม่เยอะแล้วนะครับ
เหลือไม่ถึงสิบองค์ครับ
ไม่ถึงสิบองค์นะครับนี่สองหมื่นนะครับ สร้างจากเนื้อใบพัดเรือนะครับ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับว่าเหลือเยอะไหมเหลือไม่เยอะนะครับถ้าช้าก็จะหมดนะครับ เดี๋ยวมีงานประจำปี ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะมากันเยอะนะครับ ถ้าอยากได้อยากก็รีบมาเช่าบูชานะครับ เหลือไม่เยอะนะครับเพราะว่าสร้างจำนวนไม่เยอะใช่ไหมเฮีย
ไม่เยอะครับ
นี่เป็นเนื้อใบพัดเรือนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ เอฟ ซี ที่ถามมากันเยอะนะครับเหลือไม่เยอะนะครับ นี่นี่เขาเรียกเสียนพระพรหมเหรอเนี่ย
เสียงพรมครับ
เสียนพรหมนี่ก็เจ็ดพัน พุทธคุณด้านไหนนะครับ
เสียงพรมนี้หลวงพ่อว่าอ่าพระสร้างวัตถุมงคลเศียรพรหมเป็นที่ระลึก แล้วก็หล่อเนื้อเงินประดิษฐานไว้สันหลังคาโบสถ์เมื่อปีห้าเจ็ด
อ๋อ อ๋อครับผม
หลังจากนั้นก็หล่อเศียรพรหมไว้เป็นที่ระลึกให้เช่าบูชา
เป็นที่ระลึก
พรหมนี้หมายถึงพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมที่รักษาโลกคุ้มครองโลก
ครับผม อืมเกี่ยวกับโรคโลกใช่ไหมอ๋อเกี่ยวกับคุ้มครองโลกอ๋อ
ใช่เป็นธรรมะคุ้มครองคือพรหมวิหารสี่
อ๋อ พรหมวิหารสี่นะครับเมตตากรุณา
คือหนึ่งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
อุเบกขานะครับผม ส่วนใน ผ้ายันก็ยังเหลืออยู่นะครับยังมีอยู่ วันงานหลวงพ่อก็จะมาเมตตานะครับเมตตามา ปะพรมน้ำมนต์แล้วก็อาจจะมี แจกวัตถุมงคลนะครับเพื่อนๆก็มาร่วมงานกันได้นะครับ นี่เป็นภาพนะครับนี่เป็นภาพหลวงพ่อสมชายนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ส่วนวัตถุมงคล ที่อยู่ในวัดก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ยังมีให้เช่าบูชานะครับไม่ว่าจะเป็นหนุมานปี ปีห้าเก้าเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ปีห้าเก้านะครับนี่ก็เป็นชุดชุดละห้าร้อยนะครับก็ยังมีอยู่แล้วก็เป็น แบบองค์เดี่ยวก็มีนะครับร้อยห้าสิบนี่ครับนี่ก็เป็น วัตถุมงคลที่ผมเคยมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ นี่นี่เป็นอะไรนะเฮียลูกอม
ลูกสะกดพยัคฆราช
อ๋อลูกสะกดลูกสะกดพยัคฆราชนะครับ
สร้าง
สร้างปีไหนครับ
สร้างเมื่อปีบูชาครั้งแรกปีห้าแปดแต่ก่อนสร้างอ่ะ
ปีห้าแปดนะครับ
เสกมาก่อนสิบพรรษาตั้งแต่ปีสี่แปด
โอ้เสกมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็มีเสือเล็กๆนะครับ ปีหกสองใช่ไหมครับ
ครับ
เสือบูชาหนึ่งร้อยนะครับ ของทางวัดปริวาสหรือว่าของหลวงพ่อสมชายนะครับท่านจะเน้นทางเมตตานะครับและก็วัตถุมงคลก็จะราคาไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆราคาเข้าถึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตวัตถุมงคลใหม่ๆของหลวงพ่ออยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าท่านก็ เมตตานะครับเมตตามากนะครับ วัตถุมงคลไม่ได้ราคาสูงมากนะครับ เนี่ยชุดหนึ่งก็ห้าร้อยเองนะครับเป็นชุดนะครับ นี่ก็สร้างปี หก
ปีหกห้าเมี่ยงสงกรานต์สองน้ำหกห้า
หกห้าใช่ไหมครับ โอ้ นี่ก็สามร้อยเองนะครับชุดมีสองสองตัวนะครับ นี่เป็นล็อกเก็ต
ก็
กับกับเสือเหรอครับ
ใช่ครับหลังฝังเสือครับด้านหลังฝัง
อ๋อหลังฝังอ๋อด้านหลังฝังเสือ นี่เจ็ดร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยเท่าไหร่นะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับผม นี่เป็นล็อกเก็ตเม็ดแตงปีห้าสามนะครับ
ครับ ห้าสามครับ
นี่ก็สามร้อยนะครับ อันนี้ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณ หน้ายักษ์หน้าเทพ
หน้ายักษ์แล้วก็หน้าเทพนะครับ นี้หนึ่งร้อยนะครับนี่ก็เป็นวัตถุมงคลที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนื้อพยัคฆ์ทรงเครื่องเนื้อปอกลูกปืนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับหนึ่งร้อยเองนะเพื่อนๆมาเช่าบูชากันได้เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่ ไม่สะดวกในการมาเช่าบูชา ก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับนี่เป็นเสือเสาห้านะครับ สองร้อยนะครับเสือเสาห้า พศหกสามเลยเนี่ย
หกสามครับ
หกสามนะครับเป็นชุดนะครับ
สองห้าปีหกสาม อันนี้นี่ทันหลวงปู่วง
แล้วก็มี
สมเด็จ
สมเด็จนี่ทันหลวงปู่วงใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ครับหลวงปู่วงเป็นผู้สร้างครับ
ปู่ โอ้หลวงปู่วงเป็นผู้สร้างนะครับ
สร้างสร้างปีสองศูนย์ครับ
นี่ เราอาจจะรู้แต่ว่าหลวงปู่เน้นเรื่องเสือใช่ไหมครับแต่เราไม่รู้ว่าท่านก็สร้างสมเด็จไว้นะครับ มีราคาตั้งแต่เจ็ดร้อยแล้วก็พันห้านะครับ ถือว่าหายากนะครับพัน
เหรียญเหรียญท่านก็สร้าง
โอ้เหรียญนี่ก็ทันเหรอครับ
ครับเหรียญหลวงปู่ปานท่านสร้างให้อาจารย์ท่านปีหนึ่งสร้างปีหนึ่งสี่
โอ้ อืม นี่ห้าร้อยนะครับ แล้วแล้วนี่เป็นล็อกเก็ตทันไหมครับ
ล็อกเก็ตนี้ไม่ทันหลวงพ่อสมชายสร้างให้ครับ
อ๋อ อ๋อหลวงพ่อสมชายสร้างให้นะครับ
ครับ
เป็นกล่องสวยงามเลยนะครับ
ครับ
นี่ปีไหนเหรอ
อันนี้ปีห้าห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดนะครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้าอ๋อห้าเก้าห้าเก้า
ห้าเก้า ปีห้าเก้า
ห้าเก้านี่ห้าพันนะครับ นี่นี่เป็นเขาเรียกผ้าเลย
อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อสมชายครับ
เหรียญเจ้าสัวก็ห้าเก้าเหมือนกันนะ
ไม่ครับสร้างปีห้าห้าหกครับ
ห้า ห้าหกอ๋อห้าเจ็ดเนี่ยห้าเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ดนี่แหละห้าพันเหมือนกันนะเป็นเนื้อเงินเหรอครับ
เป็นเงินฝังพลอยแดงครับ
เป็นเป็นเงินฝังพลอยแดงนะครับนี่ก็ห้าพันนะครับ แบบเป็นชุดนี่ก็มีนะครับเป็นชุด
อันนี้ชุดทองคำไตรมาสปีหกสอง
งานประจำปี ตอนหกสองใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ นี่เหลือเยอะไหมเนี่ย
เหลือชุดเดียวครับ
อ๋อเหลือชุดเดียวนะ
ชุดทองคำเก้าหมื่น
เหลือชุดเดียวมีเก้าหมื่นนะครับอ๋อมีทองด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
มีทองด้วยนะครับ
ทองคำตาฝังเพชร
อืม เพื่อนๆอยากได้ทั้งชุดนี้ก็ อันนี้ส่งไหมเฮีย ส่งเนาะ
ตรงครับ
ส่งส่งอันนี้ก็ส่งเหมือนกันชุดทองคำนะครับ นี่จากวัดนะครับ นี่ก็ เจ็ดร้อยนะครับนี่หลวงพ่อวง นี่ทันไหมเนี่ยหรือว่าสร้างใหม่
อันนี้ไม่ทันครับที่ระลึกครับ
อ๋อสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ที่ทันก็คือสมเด็จนี่ใช่ไหมครับสมเด็จนะครับ
สมเด็จกะเหรียญ
เพื่อนๆอาจจะ เคยเห็นแต่หลวงพ่อวงสร้างเสือนะครับนี่ครับพระสมเด็จก็มีนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับรีบมานะครับหนึ่งพันนี่นะครับหนึ่งพัน เป็นสมเด็จ ปลุกเสกหลวงพ่อวงนะครับ นี่ก็เป็น ลาหูกลาตาเดียวสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับนี้เจ็ดร้อยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับสำหรับงานประจำปีของวัดปริวาสนะครับที่ เอฟ ซี สอบถามกันมาเยอะนะครับว่าจัดวันไหนนะครับเป็นเดือนหน้านะเฮียเดือนหน้า
อาทิตย์แรกของต้นเดือนกุมภาพันธ์
ครับผม หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมชายก็แจ้งงานประจำปีของทางวัดปริวาสนะครับ ก็จะพาชมบรรยากาศนะครับ
ไม่เห็นใช่ไหม
ปลาเยอะมากนะครับหน้าวัด วันงานก็อย่าลืมมากันนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้วัตถุมงคลใหม่ๆจากมือหลวงพ่อเลยนะครับหลวงพ่อสมชายนะครับซึ่งเป็นศิษย์ลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อวงนะครับ
โกโกโกเซเว่น
เดี๋ยวพาเข้าชมโบสถ์นะครับว่าสร้างไปประมาณไหนแล้วนะครับนี่ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะเพื่อนๆถ้าเสร็จแล้วคงอลังการที่สุดนะครับนี่ครับกำลังสร้างอยู่นะครับ
คือไม่ใช่แค่ในไทยก็คือทั่ว ทั่วโลกเลย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ